ครับ Wara Pornkulwat นะครับ เป็นผู้กำกับภาพครับผม
ผมนาย Supichai Prortong ครับ เป็นช่างแสงบริษัทแบลิงครับ
เราหายากมากไฟ LED ที่เป็น hard light ครับ ผมชอบในการเอา Orbiter ไปใช้ตรงที่ว่า Orbiter เนี่ยมันเป็น hard light ฮะ แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันไม่ร้อนฮะ มันเป็นไฟ LED ก็เลย ผมว่ามัน work มากกับการถ่ายเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ไฟ เอช เอ็ม ไอ เนี่ย ไฟพวกนั้นจะทำให้ผิวเด็กเนี่ยค่อยๆแดงขึ้นเรื่อยๆ พอผิวเขาโดนความร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นคนที่ชอบการเปลี่ยนสามารถที่จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนแสงแล้วก็เปลี่ยน color temperature ของไฟอะครับ ผมเป็นคนที่ชอบที่จะสามารถ dim ไฟได้โดยที่ไม่สีไม่เปลี่ยนไฟ LED บางดวงเนี่ยพอเรา dim ต่ำๆมาครับสีมันจะเพี้ยนได้ไฟตัวนี้มีค่าความเที่ยงตรงของสีที่สูงมากๆ เพราะว่า Orbiter เนี่ยมีความสามารถในการที่จะเปลี่ยนค่าสีได้โดยที่สีมันไม่เพี้ยนเลยครับผม
ถ้าเราจะเลือกใช้ Orbiter กับงาน เราเลือกใช้กับหนึ่งพวกใช้ที่เป็นงานที่เป็นเซเลบหรืองานเกี่ยวกับพวกสีผิวหรือหนังผม เกี่ยวกับ ambient ที่เราต้องใช้เหมือนกับงานพวกปาร์ตี้ปรับสีได้เหมือนเอฟเฟกต์ถ่ายหนังตำรวจไฟของตำรวจ Orbiter ก็มีปาร์ตี้เปลี่ยนสีได้เลยสำหรับของ Orbiter เหมือนกับหนังผิวสามารถปรับ skin ตาม skin ตัวแสดงได้เลย ถามว่าพวกหนังผมสามารถเป็น softbox ที่สามารถ light ผมอะไรที่มันถามว่าตอบโจทย์อะมีเอฟเฟกต์ให้เราเลือกได้เป็นหลายๆแบบ
งานล่าสุดของผมอะครับ ซึ่งก็คืองานมิวสิกวิดีโอของศิลปินฮิปฮอปท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งงานนั้นเนี่ยด้วยข้อจำกัดของงบ แล้วก็ปริมาณของคนออกกองว่าเราไม่สามารถพาคนไปเยอะได้ด้วย pandemic ที่เราเจออยู่ตอนนี้ครับ ก็เลยทำให้เราจะต้องใช้ไฟหนึ่งดวงให้สามารถทำงานได้หลายอย่างมากที่สุด ไฟดวงเดียวที่สามารถจะตอบโจทย์ทั้งหมดตรงนี้ได้เนี่ยก็คือ Orbiter นี่แหละฮะ เพราะว่าผมสามารถที่จะเปลี่ยนค่าแสง เปลี่ยนค่าสีได้ด้วยความรวดเร็ว แล้วก็จะเปลี่ยนขนาดของลำผมก็แค่เปลี่ยนเลนส์ด้านหน้า
ดวงเดียวอ่ะมันตอบโจทย์ได้ได้ได้สามสี่แบบได้เลย โดยที่ว่าเราไม่ต้องมาเปลี่ยนไฟเป็นสองดวงสามดวงสี่ดวงในดวงเดียวใช้ได้ ได้ สามสี่ แบบถือว่าตอบโจทย์ได้ดีครับ คือมันช่วยในได้เหมือนว่าทำ ambient ก็ได้ทำเป็น backlight ก็ได้ ก็ทำเป็น fill ก็ได้ ถามว่าในการใช้ใน Orbiter ในงานเนี้ยคือเหมือนทำ backlight อ่ะเราเป็นใส่เป็นกระบอกได้ ที่สามารถเปลี่ยนได้เป็น สาม ไซส์ถามว่าเราเอามาเป็น ambient เราก็เปลี่ยนเป็นบอลลูนถ้ามันเอามา fill หน้าเราก็เปลี่ยนเป็น softbox ได้ มันจะดีกับงานในที่แคบหรือในห้องหรือในสตูดิโอได้
ด้วยความที่ Orbiter ครับมันมีขนาดที่ไม่ใหญ่มากไป ส่วนมากผมจะเอาไปใช้กับงานที่ผมจะต้อง rig มันขึ้นบูมทำมาเป็น backlight โดยที่ไฟอยู่ห่างอยู่สูงจากพื้นอย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็สามารถที่จะคุมค่าสีของมันผ่านรีโมทคอนโทรลได้จากข้างล่าง ก็สะดวกสบายขึ้นง่ายมากๆเลยครับ
ไฟยุคก่อนถ้าจะทำฟ้าแลบเราต้องมีอะไรที่ใส่หน้าไฟให้เป็นแสงกระพริบเหมือนฟ้าแลบ แต่ถ้า Orbiter มันยกดวงเดียวเข้ามาแล้วคือปรับที่รีโมทที่เรามีอยู่ว่าเป็นฟ้าแลบได้เลย โดยที่ว่าเราไม่ต้องมีอะไร adapt ขึ้นมาเพื่อให้เกิดที่เราต้องการทำให้ใช้งานง่ายขึ้น และปรับเข้ากับประยุกต์กับงานที่เราต้องการเร็วๆได้ขึ้นดีขึ้นมากขึ้น